จากร้านNumusicนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมีสินค้าแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาลำโพง Bluetooth แบบขนาดเล็กนะครับผมนะพกพาสะดวกพกพาง่ายนะครับผมนะ ก็เจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนะก็จะเป็นลำโพงรูปสุนัขนะครับผมนะหรือรูปหมานั่นเองนะ ก็จะเป็นรูปหมาบูลด็อกนะครับใส่แว่นสีแดงน่ารักนะครับผมนี่ตรงแว่นตาก็เป็นลำโพงนะครับข้างหลังก็เป็นลำโพงเหมือนกัน นี่จะเป็นลำโพง Bluetooth พกพานะครับผมก็สามารถห้อยได้นะครับผมนะไว้ใช้แบบเที่ยวปิกนิกตามชายหาดสังสรรค์ทั่วไปนะครับผม นี่ก็จะจุดนี้สามารถเสียบ memory card ได้นะครับผมนะ ก็แหล่งจ่ายไฟก็จะเป็น micro USB นะครับผมนะ ตัวด้านหลังก็จะเป็นปุ่มเปิดนะครับผม นี่ด้านหน้าก็จะเป็น volume นะครับผมไว้ปรับลดเสียงได้นะครับผมนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราคา 390 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ ก็ถ้าไหนสนใจนะครับผมนะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ ก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยกันนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่ครับ